อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนเกมนัดที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าสวัสดีครับผม BM เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดู สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของข่าวก่อนเกมนะครับของแมนซิตี้ก่อนไปเจอกับแอสตันวิลล่าแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับอยากจะรบกวนพี่ๆทุกท่านครับที่กำลังมองหาขนมทานเล่นครับในมื้อเช้านะครับหรือว่าเอาไว้กินในยามดูหนังฟังเพลงนะครับหรือแม้กระทั่งดูบอลอยากจะแนะนำครับคุกกี้เนยสดคุกกี้โฮมเมดครับคุกกี้สุดแสนอร่อยจากคุกกี้ร้านยายายพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาขนมทานเล่นก็สามารถสั่งซื้อที่ช่องทาง LINE แอดด้านล่างได้เลยนะครับในช่อง description เริ่มที่ข่าวแรกนะครับข่าวแรกเนี่ยเป็นการที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับพูดถึงมาเทอุส นูเนสนะครับกับบทบาทหน้าที่แบ็คขวาที่ต้องใช้คำว่ากล่าวชื่นชมละกันนะครับว่านูเนสมีสิทธิ์นะครับมีโอกาสที่จะก้าวไปเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกได้ของปัจจุบันนะถ้าเขาสามารถดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้โดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเป็นแบ็คขวาที่เหลือเชื่อเขาเคยเป็นกองกลางตัวรับมาก่อนเป็นนักเตะที่มีพละกำลังเขาสามารถเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกได้ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ตัวเขาเองเขาคิดว่าเขาทำได้เขาเป็นได้แน่นอนเขามีคุณสมบัติพิเศษที่จะเล่นให้กับทีมยิ่ง 2-3 เกมหลังเขาเป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างเหลือเชื่อซึ่งถ้าดูจากคำโปรยตรงนี้นะครับของเป๊ปก็ต้องยอมรับนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยแบ็คขวา ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของทีมเนี่ยอย่างคูซานอฟเนี่ยเจ็บยาวไปนะครับทำให้นูเนสเนี่ยถูกดันขึ้นมาแล้วก็พอฤดูกาลเนี่ยแข่งไปสักพักแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่า เหมือนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไว้ใจ นูเนสมากกว่าริโก้ ลูวิสนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถึงแม้เนี่ยในฤดูกาลนี้นะครับเจ้าตัวจะมีผลงานที่ผิดพลาดแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังเล่นได้ตามมาตรฐานแล้วกันของตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าอย่างที่เป๊ปพูดนะถ้าเขาสามารถยกระดับได้นะครับแล้วก็มองว่าตัวเองเนี่ยสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้จริงๆเนี่ยคือไม่ได้แบบโอ้โหฉันเคยเป็นกองกลางมาก่อนฉันนู่นนั่นนู่นนี่ผมก็มองว่าเขาสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้นะครับประคองตัวไปอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหผลงานดีเลิศแต่ผมมองว่าถ้าเล่นในตามมาตรฐานนะผมมองว่าเขาพอเล่นได้นะครับเรามาพูดถึงความพร้อมของทีมนะครับในนัดที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าโดยเป๊ปเนี่ยออกมาพูดชัดเจนนะครับว่าเกมเนี่ยจะไม่มีทางด้านของโรดี้นะครับเพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนในรายของนิโก้ กอนซาเลสเนี่ยเหมือนเป๊ปออกมาประมาณว่าอาจจะต้องเช็คฟิตนะครับแล้วก็ดูท่าทีว่าจะไหวไหมนะครับสำหรับกอนซาเลสคือตอนนี้น่าจะติดรอฟิตแหละว่าเฮ้ยแพทย์เนี่ยอนุญาตให้ลงเล่นได้ไหมนะครับซึ่งถ้าลงเล่นได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าตอนนี้เราอย่างที่เราทราบกันนะครับว่ากอนซาเลสเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีแล้วก็ถือว่าเป็นกองกลาง ตัวแทนของโรดี้ที่ถือว่าผลงานโอเคเลยนะ ส่วนอาการของคูซานอฟเนี่ยเป๊ปพูดสั้นๆนะครับว่าเขาเนี่ยใกล้ๆจะกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เร่งมากนักนะครับในเรื่องของการกลับมาเป็นตัวจริง เพราะว่าอาการบาดเจ็บของคูซานอฟเนี่ยถือว่าอาการบาดเจ็บเป็นส่วนที่อันตรายนะครับ ก็ดูทรงแล้วเนี่ยผมมองว่า ในเคสของคูซานอฟเนี่ยแมนซิตี้ไม่รีบนะครับ แล้วก็ถ้า นูเนสยังเล่นได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ ผมว่าก็ไม่มีความจำเป็นต้องรีบ ในกรณีที่ถูกถามถึงนะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ย ชอบปีกคนไหนในการลงเล่นเป็นเหมือนเบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ ในการลงเล่นตัวจริงเนี่ยเป๊ปก็ออกมาพูดประมาณว่าอยู่ที่ผลงานล้วนๆนะครับ บางนัดเนี่ยเจเรมี่โดกูเล่นดี บางนัดซาวินโยเล่นดี บางนัดก็ออสการ์บ๊อบเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเขาไม่มีตัวเลือกที่เป็น choice number one นะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นดีก็มีสิทธิ์โอกาสได้ลงเล่นสูง ก็ถือว่า มันก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าณตอนนี้ ซิตี้นะครับของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยไม่ได้มีปีกเบอร์หนึ่งเนาะแต่อยู่ที่ว่าใครเล่นดีใครทำผลงานได้ดีเนี่ยก็มีโอกาสได้ลงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งถ้าจุดเล็กๆ ตรงนี้ผมมองว่ามันก็แอบน่ากลัวนะ เพราะว่าในรายชื่อทั้งหมดของริมเส้นของแมนซิตี้เนี่ย ถ้าเราพูดกันตามตรงครับว่าไม่มีใครสามารถรักษา ผลงานหรือรักษามาตรฐานได้เลยนะครับ 3 วันดี 4 วันไข้วันนี้เล่นดีนะต่อไปก็มีโอกาสที่จะเล่นแย่เลี้ยงติดอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับเกมริมเส้นของซิตี้แล้วก็เป๊ปเนี่ยถูกถามถึงผลงานนะครับที่ไม่แพ้ใครมา 9 เกมติดเนี่ยเป๊ปก็พูดประมาณว่าณตอนนี้ทีมกำลังมีโมเมนตัมที่ดีนะครับแล้วก็มีผลงานที่คงเส้นคงวา เล่นเกมรุกได้ลื่นไหลขึ้นนะครับแล้วก็เล่นดีขึ้นตลอด 90 นาที แต่ว่าสามารถเล่นดีกว่านี้ได้นะครับ แล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยถูกถามถึงการพาทีมกลับมาเป็นแชมป์เนี่ยเป๊ปพูดประมาณว่าเข้าใจในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเฮ้ยมีผลงานดีไม่ดีใน 5 เกมแรก 2 เกมแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเขาเนี่ยเขามองว่าฟุตบอลเนี่ยมันต้องดูในระยะยาวนะครับแล้วก็มองว่า10ถึง 15 เกมเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดนะครับว่า ใครเนี่ยจะมีสิทธิ์คว้าแชมป์แล้วก็ใครจะแบบอยู่อันดับ 1 2 3 นะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาก็หวังว่าให้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลอยู่ตรงนั้นเนาะแล้วก็หวังลึกๆว่าจะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยก็ถือว่าเป็นการตอบที่โอเคนะครับสำหรับเป๊ป กัวเดียล่าแล้วก็นักข่าวเนี่ยถามถึงว่าเฮ้ยเป๊ปเนี่ยได้มีโอกาสได้ดูช่อง YouTube ของ เออร์ลิง เบล ฮาแลนด์ไหมนะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าฮาแลนด์เนี่ยเพิ่งเปิด Channel YouTube นะแล้วก็ เป๊ป กัวร์ดิโอลาเนี่ยตอบแบบชัดเจนเลยว่าไม่เคยครับ <laughs> ก็ตลกดีเนาะ แล้วก็มีการพูดถึงทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ในการเยือนวิลล่าปาร์ค2ครั้งหลังสุดเนี่ยที่เก็บชัยชนะไม่ได้นะครับแล้วเขาก็คาดหวังว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะแตกต่างออกไปเนาะแล้วก็ชื่นชมอูไนอามารีนะครับว่าเป็นโค้ชที่มี สถิติแล้วก็ผลงานที่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็เป็นโค้ชที่เตรียมตัวมันดีมากๆแอสตันวิลล่ามีประตูที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มีนักเตะกองกลางยอดเยี่ยมเช่นกันทั้งตัวรับนะครับแล้วก็ในเรื่องของแทคติกอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีมากๆลูกตั้งเตะอะไรเงี้ยก็ดีนะครับเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบถึงแม้ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยจะทำผลงานได้น่าผิดหวังแต่ว่าต้องยอมรับว่าผลงานล่าสุดของวิลล่าเนี่ยถือว่าพวกเขาทำได้ดีจริงๆก็ถือว่าตอบได้โอเคนะครับก็โยนความกดดันไปที่วิลล่าถ้าเรามาดู11ตัวจริงเนี่ยคาดการวันนี้นะครับตัวเจ็บเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าโอเคมีโรดี้คูซานอฟนะครับของแมนซิตี้แล้วก็กอนซาเลสเนี่ยต้องเช็คฟิตส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยจะไม่มียูริเตเรมองนะครับอันเดรกาเซียแล้วก็ลูก้าดีนที่ต้องเช็คฟิต11ตัวจริงเนี่ยคาดการเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูก็เป็นเอมี่มาร์ติเนสแบ็คขวาเป็นแมตตี้แคชนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นลูก้าดีนเซนเตอร์เป็นปาตอเรสกับเอริคอนซากองกลาง2คนเป็นทางด้านของบูบาก้ากามาร่านะครับแล้วก็อามาดูโอนาน่าเกมรุก3คนครับมีทางด้านของจอห์นแม็กกินแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์แล้วก็อีวานแกสซองนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าจะใช้โอลิวัตกินส่วนแมนซิตี้ครับจะใช้ระบบ 4-1-4-1 เหมือนเช่นเคยนะครับผู้รักษาประตูเป็นดอนนารูม่าแบ็คขวาเป็นนูเนสแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นโอไรดี้คู่เซนเตอร์จะเป็นยอสโกกวาดิโอนกับรูเบนดีแอสแล้วก็กองกลางตัวรับนะครับถ้ากอนซาเลสเล่นไม่ได้น่าจะเป็นมาเตโอโควาซิชส่วนกองกลาง4คนนะครับเริ่มที่ริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นซาวินโยนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเจอร์มี่โดกูแล้วก็ตรงกลางเป็นฟิลโฟเดนครับจับคู่กับทิจนี่ไรเดอร์แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ก็ถ้าดูโดยรวมถือว่าผมว่าเกมนี้น่าจะสูสีนะครับแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายแน่ๆของซิตี้เพราะว่าต้องยอมรับว่าโดยรวมช่วงหลังๆเนี่ยวิลล่านะครับอย่างที่เป๊ปบอกไว้ในช่วงสัมภาษณ์ว่าวิลล่าช่วงหลังฟอร์มดีมากๆนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของเวโกครับต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ